ดีครับ
ขออนุญาตมอบนิดนึงค่ะสวัสดีค่ะ
มัวแต่กรี๊ดนะคุณเข้มคะ เช็ดเหงื่อหน่อยค่ะตอนแรกว่าจะเช็ดให้แต่กลัว
ดีๆนะพี่แอมนะดีๆพี่แอมดูสายตาซะก่อน
เป็นยังไงคะเจอกับคุณเข้มเป็นยังไงจ๊ะหล่อถึงใจไหม
นะคะ โอ้โห
ชื่นใจไหม เจอแค่นี้พอหรือยัง
โอ้โห
นึกว่าจะบอกว่าพอ สวัสดีค่ะคุณเข้ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีอย่างเป็นทางการครับผม
เดี๋ยวให้คุณเข้มทักทายสาวๆชาวใต้สักนิดนึงดีกว่า
ผมไปเรียนภาษาใต้มา
เอาแล้ว
โอ้
เอาแล้วไปเรียนภาษาใต้ด้วย
เขาบอกว่าถ้าเราจะชมใครสักคนเนี่ยเราต้องพูดคำนี้
ยังไง จ้ะ ยังไงฮะ
แล้วผมก็เชื่อเลยว่าคนที่กระบี่เนี่ยน่ารักจังหู้น่ารักจังหั่นน่ารักแจ๊กแจ๊ก นี่เป็นไงเป็นไง ผมเรียนมาผมบอกแล้ว
โอ้ สุดยอด
นี่ผมจำมา4 อาทิตย์แล้วนะเนี่ย
โอ้โห
เพื่องานนี้โดยเฉพาะ
เดี๋ยว
โอ้โห
3 คำเมื่อกี้คือ4 อาทิตย์
4 อาทิตย์ครับ
สุดยอดสุดยอดเป็นไง3 คำเมื่อกี้ดีไหมจ๊ะ ไหนอยากจะสอนภาษาใต้เข้มเพิ่มไหม มีป่ะ
มีไหมคะ
โอ้ยอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
มีไหมมีไหมขอสักคำหนึ่งสอนภาษาใต้คุณเข้มเพิ่มหน่อย
มีไหม
เออเล่งตายเล่งตายสอนภาษาใต้สักนิดนึงอะไรจ๊ะ
เอาคำว่าอะไร
แม่ว่ามา
ว่าไงแม่
เออ
นี่
อันนี้ส่วนตัวมาก
ร่อยแรงร่อยแรง
เขารู้
เราเป็นคนแซ่บแซ่บ
เขารู้ว่าสองคนไม่บอกหรอกว่าเขาพูดอะไรไม่บอก
ๆไม่บอก
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะคุณเข้มขาเดี๋ยวให้ถ่ายรูปกับผู้บริหารกันก่อนดีกว่าก่อนที่
ครับ
ค่ะ
จะเข้าสู่ช่วงของความสนุกสนานกันแบบเต็มๆ
ดีครับดีครับ
เอาล่ะตอนนี้ค่ะขอเรียนเชิญทีมผู้บริหารจากโตโยต้าอันดามันกระบี่จำกัดค่ะขอเรียนเชิญเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารของเราด้วยค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันสักครู่เดียวเท่านั้นค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะได้มาร่วมสนุกกันต่อนะคะจะเป็นการถ่ายแบบเซลฟี่ค่ะ เดี๋ยวให้ทุกท่านหันหลังให้กับเวทีนะคะคุณแค่คะ
โอเค
ส่วนด้านหน้าเวทีด้านหลังทางนู้นเห็นหมดทุกคนเห็นหมดทุกคน นั่งอยู่เก้าอี้ตัวเอง แบบนี้ยกไม้ยกมือยิ้มทะลุแมสออกมาเลย ถ้าพร้อมแล้วรูปแรกของ mini heart หัวใจดวงน้อยๆพร้อมแล้ว1 2 3
เย้ mini heart อุ๊ย
น่ารักมากรูปที่2เอา
สวยงาม
เฮ่นะเดี๋ยวนับ1 2 3ทุกคนเฮ่พร้อมกัน1 2 3
เฮ้
น่ารักมากขอบพระคุณค่ะ
โอ้โห ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณทีมผู้บริหารจากโตโยต้าอันดามันกระบี่ด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่
เอาล่ะกลับมาอยู่กับคุณเข้มแล้ว
มาละ มาละ
ครับผม
พร้อมที่จะมอบความสนุกสนานและความสุขให้กับชาวกระบี่ไหมจ๊ะ
พร้อมมากครับมากันเยอะขนาดนี้ต้องขอให้สนุกมากๆเลยสนุกด้วยกัน
ได้เลยจัดไปถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเล่นเกมเลยดีกว่าเนาะคุณ
ค่ะ
ยินดีครับยินดี
เข้ม
ค่ะ
เอาเราแบ่งเป็นรอบผู้ใหญ่
อ่า
วันนี้เห็นเด็กมาเยอะมากเลยค่ะคุณเข้มคะ
ครับ มีน้องคนหนึ่งให้กำลังใจผมก่อนมาด้วยน้องต้นกล้าอยู่ฮะนี่ใช่ไหมนี่ฮะ
นี่
นี
นี่
่
โอ้ยสุดยอดนี่ถึง
อ่ะยังไงอุ๊ย
เขาอวยพรผมด้วยอวยพรผมด้วย
ยังไง
FC ผม FC ผมครับ
นี่
FC ด้วย
สุดยอดอ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอรอบเด็กก่อนเลยค่ะ
ทีมเด็กค่ะทีมเด็กกัน
ครับ
เอาเด็กที่พูดจารู้เรื่อง
ก่อน
อ่า
อันนี้สำคัญมาก
เดี๋ยวขอแบบพูดคุยได้แต่ขอไม่เกิน12
ครับ
ขวบ
ไม่เกิน 12 ขวบเอากี่คนดีคะ
อ่า
10 คนค่ะ
อ่ะ10 คนค่ะที่ข้างเวที
10 คน
มารายงานตัวข้างเวทีก่อนเดี๋ยว
เลยค่ะ
ระวังล้มนะลูกระวังล้มนะใจเย็นๆนะ
ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆอ่ะข้างที่10 ก่อน
เดี๋ยวพี่ๆเขาจะมีการฉีดพ่นแอลกอฮอล์ล้างมือนิดนึง
เข้าแถวข้างเวทีเลยลูก เข้าแถวรอเลย
สวมใส่แมสด้วยนะคะสวมใส่แมสด้วยนะจ๊ะ
ทุกช่วงการแสดงอยู่นะคะทุกท่านนะคะขอความร่วมมือนะคะในการสวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองนะคะทุกท่านค่ะ รบกวนด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
รอบแรกเป็นรอบเด็กๆก่อน
เห็นแบบนี้ก็ชื่นใจฮะเด็กที่นี่กล้าแสดงออก
ชื่นใจ อ้าวแน่นอน
มาโดยที่ยังไม่รู้เลยว่าเกมเรามันคืออะไร
ไม่รู้แหละเห็นบอกว่าขึ้นมาเล่นเกมกับพี่เข้มรีบมาก่อนเลย
นี่ รีบมาก่อนเลย นี่เราจะหลอกมากินตับรู้ไหม
ไม่ได้สิ
กี่คนละ2 4 6 8 10พอดี
ครบเลย
ครบแล้วอ้าวเด็กๆขึ้นมายืนเรียงแถวตรงเส้นนี้เลยลูก
ค่ะอ่ะ เด็กๆ39ลูก โอเค
เก่งมากอ่ะเว้นระยะให้เพื่อนนิดนึง เดี๋ยวมา
ดีงามมาก
โอเค
ทำความรู้จักน้องๆทีละคนนะคะพี่เข้มมาคนแรกค่ะน้องอะไรลูกชื่อน้องอะไรคะ
โอเค คุณน้องอยู่จังหวัดอะไรคะ ไม่ใช่ไม่ใช่
แม่ โอ้โห
น้องชื่ออะไรจ๊ะ
คุณน้องอยู่จังหวัดอะไรคะ ไปด้วยเลยน้องอะไรลูก
น้องชื่ออะไรครับ
น้องเถาวัน
น้องเถาวันน้องเถาวัน
ครับผมน้องเถาวันอายุเท่าไหร่คะ6 ขวบน้องเถาวัน
6 ขวบนะ
น้องเถาวันอายุ6 ขวบค่ะพี่เข้มหนูถือไมค์พูดเองเลย
น้องเถาวัน
จ้ะ
น้องเถาวันอายุ6 ขวบค่ะพี่เข้ม
โอเค
โตขึ้นอยากเป็นอะไร เป็นอะไรนะ
คุณหมอ
คุณหมอ
อยากเป็นหมอ
คุณหมอถ้าอย่างนั้นต้องตรวจเป็นคุณหมอต้องมีการตรวจร่างกายตรวจรักษาคนไข้ได้ไหมคะ ตรวจพี่เข้มเลยสมมุติพี่เข้มไม่สบายตรวจพี่เข้มสิ
พี่เข้มตัวร้อนพี่เข้มไม่ปลอดภัยแล้วลูก
เดี๋ยวนะ
เก่งมากเก่งมาก
ร้อนไหมร้อนไหมลองจับชีพจรดูไหม
อาจับที่ประจร อุ๊ย
เอาหน่อย
เขากลัวพี่เข้มสะดุ้งก็เลยเอานิ้วจิ้มจิ้มพี่เข้มสบายดีไหมลูกสบายดีโอเคค่ะคุณสบายดีค่ะ
มาน้องคนต่อไปชื่ออะไรครับคนสวย
ชื่ออะไรคะลูก
ใบเฟิร์น
อายุกี่ขวบลูกใส่แมสก็ได้ลูกใส่แมสพูดก็ได้ลูก
5
5 ขวบ5 ขวบแล้วค่ะพี่เข้ม
5 ขวบน้องเถาวัน
4 ขวบค่ะ
4 ขวบน้องใบเฟิร์น5 ขวบ
เพราะว่าน้องใบเฟิร์นฟังจากน้องเถาวันมาว่าตัวเองอายุ5 ขวบ
โอเคโอเค เรายืม
ยืมมา
มาน้องคนต่อไปจ้ะ
คนต่อไปเลยค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ
อะไรนะคะ
น้องชมพู่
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 โตขึ้นอยากเป็นอะไร
แอร์โฮสเตส
โอ้
ดีเลยสายการบินไหนเดี๋ยวพี่ไปนั่ง
นี่
ดีไหม
โอ้โหจะทันพี่เข้มไหมเนี่ยพี่เข้มจะทันน้องไหม อ่ะเดี๋ยวโตขึ้นเจอพี่เข้มให้บริการพี่เข้มบนท้องฟ้าโอเคนะอ่ะคนต่อไปน้องอะไรลูก
ต่อไป
น้องเหมยเหมยค่ะ
น้องเหมยเหมย
เหมยเหมยโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
โตขึ้นอยากเป็นคุณหมอ
คุณหมอคุณหมอรักษาโรคอะไรดี
รักษาโรคหัวใจค่ะ
พี่ไม่ให้รักษาโรคหัวใจพี่เข้มหรอกเดี๋ยวคนข้างล่างเขาอิจฉาอ่ะ คนต่อไปคนต่อไป
ต่อไปค่ะชื่ออะไรลูก
กีตาร์
กีตาร์
โตขึ้นอยากเป็นอะไรบอกพี่เข้มเสียงดังฟังชัด
ผู้พิพากษาอุ้ย อนาคตไกล
ว่า
สุดยอดมากเลย
อัยการหรือผู้พิพากษา
ผู้พิพากษา
ครับผมคนต่อไป
ค่ะ
น้องอะไรคะ
ชื่อน้องไมมิ้นค่ะ
น้องไมมิน
โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นคุณหมอ
อยากเป็นคุณหมอ
คุณหมอ
นี่กระบี่จะมีหมอแล้ว3 คนนะฮะ
นี่ กระบี่จะไม่มีคนป่วยเลย
เตรียมตัวป่วยกันได้เลย
อ่ะคนต่อไปเก่งมากคนต่อไปครับน้องต้นกล้า
น้องต้นกล้า
โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
ทหารครับ
เป็นทหารโอ้โห โลทหารมากๆเลย การจะเป็นทหารต้องมีการฝึกระเบียบวินัยพี่เข้มนะพี่เข้มเกณฑ์ทหารยังคะ
ยังนะ
อ่ะพอจะรู้ ผ่อนผันอยู่โอเคแต่พอจะรู้ระเบียบวินัยของทหารสั่งซ้ายหันขวาหันได้นะอ่ะสมมุติว่าเป็นผู้บังคับบัญชา
ทั้งหมด นี่ทั้งหมดต้องหายใจเข้า
เดี๋ยวยืนมายืนข้างหน้า
น้องต้นกล้า
ครับผม
ทั้งหมด ทั้งหมดต้องเตรียมแล้วทั้งหมดต้องเตรียมแล้ว
ทั้งหมดไว้
แล้ว ทั้งหมดหายใจเข้า เดี๋ยวนะรอคำสั่งจากพี่นะ
ผู้บังคับบัญชาสั่งแปลก
ๆทั้งหมด หายใจเข้าสิ ทั้งหมดแถวตรง นี่ พอพี่บอกทั้งหมดให้หายใจเข้านะ
โอเคค่ะ
ทั้งหมด ทั้งหมด แต่พี่เชื่อว่าน้องใกล้หมดลมแล้ว เก่งมากเก่งมาก
เก่งมากเก่งมากต้นกล้าเก่งมากคนต่อไป
อ่ะสุดยอดเลย ต่อไปจ้าชื่ออะไรลูก
น้องอะไรลูก
น้องนานา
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 น้องนา
โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
หมอ
นี่
เป็นคุณหมอ
หมอคนที่สี่เดี๋ยวคนต่อไปจะลอกการบ้านหมอค่ะ
สรุปโรงพยาบาลที่นี่เนี่ยจะไม่ขาดแคลนหมอเลยสักแผนกนะคะ
ครับผมคนต่อไปน้องอะไรคะ
อ่ะต่อไปชื่ออะไรลูก
น้องน้ำใสค่ะ
น้องน้ำใส
น้องน้ำใส
โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะน้ำใส
โตขึ้นหนูอยากเป็นคุณหมอค่ะ
นี่ ลอกการบ้าน
ทำการบ้านมาดีมากนะคะ
นี่ถ้าเปิดมาเป็นด็อกเตอร์นี่ด็อกเตอร์ทั้งแถบเลยนะเนี่ย
คนสุดท้ายน้องอะไรคะ
นะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะชื่ออะไรลูก
ตัดนิวค่ะ
ดัชมิลโตขึ้นอยากอะไรนะลูก
ตัดนิว
ดัชมิน
เอาล่ะ
ดัสมิน
อ่ะตามนั้นน่ะลูกจัสมิน
จั สมินจัสมิน
จัสมิน
โอเคจัสมินโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
โอเค
ดาราช่องเจ็ด
นี่ โอ้
โอ้
นี่
ย
เรื่องนี้ต้องส่งพี่เข้มช่วยเทรนน้องแล้วล่ะ
นี่คู่แข่งมุกดามาแล้วนะเนี่ย
เอาโอ้ย
โอ๊ยเดี๋ยว
เอาล่ะ
แม่ พู
งานใหญ่
ดถึงชื่อนี้กรี๊ดกันทำไม อารมณ์เสีย
มา
เด็กจบสวยจบสวย
หยอกครับผม
สวย
ดาราช่องเจ็ดค่ะ
นี่
ครับผมอ่ะตอนนี้รู้จักกับน้องๆทั้ง10
นี่
คนเรียบร้อยแล้วนะคะพี่เข้มขาเกมนี้ที่จะให้น้องๆเล่น
ครับผม